อะไรจ๊ะ น้องมาลีวันนี้เป็นอะไรมาจ๊ะ
วันนี้ปวดคอค่ะแล้วก็อยากตกหมอนแล้วก็มีอาการเป็นปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมมานาน
อ๋อ ออฟฟิศซินโดรมด้วยประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ มีตั้งแต่ประมาณเรียนนะคะสมัยเรียนเลย
อุ้ยก็เกือบ10 ปีได้ไหม
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
แล้วรักษายังไงมาครับ
ก็จะมีเป็น chiropractic ก็นวดจัดกระดูกแล้วก็มีเป็นนวดแผนไทยนวดก็มีมา
อืม โอเค ก็ไปหลายหลายศาสตร์เหมือนกันแล้วยังไงดีขึ้นไหม
ใช่ ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นช่วงหนึ่งมันจะรู้สึกโล่งแต่ว่าก็ยังไม่เคยตอกเส้นมาเหมือนกัน
อ๋อยังไม่เคยมาที่นี่รักษาที่นี่หรือว่าตอกเส้นที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอ
อันนี้ครั้งแรกใช่ ตอกใช่
test นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวหลังจากรักษาเรามาดูว่าอาการที่เราเป็นตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้มีอาการเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็จะเป็นปวดคอค่ะเวลาก้มก้มโอเคแต่ว่าพองอพอแบบหงายอย่างนี้มันจะหงายเงยไม่สุด
โอเค ลองเงยเท่าที่ได้พอนะ
อืม
อ่ะ โอเคลงตอนเงยรู้สึกยังไงบ้าง
ตึงค่ะแล้วก็ปวดจะปวดล้า
โอเคแล้วหันซ้ายให้พี่ดูหน่อย โอเคตรงหันขวา โอเคตรงตอนนี้อาการของคอเนี่ยมีการอาการหันไม่สุดนะหันแล้วรู้สึกปวดตึงแล้วเวลาแหงนคอมากๆมันจะปวดมากใช่ไหมตอนเนี้ยเป็นนะเป็นมานานหรือยัง
ปวดมากใช่ค่ะ เออถ้า
อาการปวดตึงตรงนั้น
แหงนคอ อ่ะเป็นมานานแล้วค่ะ
เป็นมานานแล้วด้วยใช่ไหมแล้วเห็นบอกมีอาการตกหมอนมา
ใช่เพิ่งตกหมอนมา
โอเคเดี๋ยวหลังจากรักษาแล้วน้องมาหันให้พี่ดูอีกทีนึงแล้วกันแล้วจำอาการตอนนี้ไว้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าหลังจากที่เรารักษาแล้วอาการเป็นไงบ้างโอเคมา เป็นยังไงบ้าง
ก็คือตอนแรกจะรู้สึกตึงๆใช่ไหมคะแต่ว่าพอตอนที่ตอกไปตอนแรกคิดว่าจะเจ็บแต่ว่าไม่เจ็บเลยก็คือ
อืม ครับ อืม อืม
มันจะเจ็บเฉพาะตรงที่มันเป็นมากๆตรงที่ปวดมากๆอะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือโล่งโล่งมากเลยค่ะ
ตอนนี้พอหลังจากรักษาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเบาขึ้นสบายขึ้นไหม
ใช่รู้สึกเลยค่ะ
ลองเช็คอาการดูว่าเหมือนตอนแรกไหมลองก้มคอ เงยคอที่ ลงหันซ้ายหันขวาดู รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นค่ะ <laughs> มันไม่ติดแล้ว
มันเบาขึ้น
มันใช่มันเบาขึ้นแล้วคือมันตอนแรกคือมันจะปวดเวลาจะหันซ้ายหันขวาแต่ตอนนี้คือไม่เป็นแล้ว
อืม ไม่ปวดไม่ตึงเบาขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเรารักษาเนี่ยเราจะมีทั้งเรื่องของการเคลียร์เรื่องกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ตอกเส้นผสมผสานไปด้วยเพราะที่นี่จะรักษาโดยลักษณะแก้อาการโดยเฉพาะถ้าน้องเป็นลักษณะเนี้ยต้องรีบมาเพราะว่าถ้าทิ้งไว้มันจะมีปัญหาเดี๋ยวมันจะเป็นสโตรกได้
ใช่เบาขึ้นเยอะเลยค่ะ ค่ะ
และอายุเรายังน้อยเนี่ยเราแก้ไขแบบนี้ได้
อ่า ค่ะ
ถามจริงๆมาที่เนี่ยครั้งแรกใช่ป่ะ
ใช่ครั้งแรก
คิดว่าจะหายไหมมาแรกๆมาเจอเนี่ย
ก็คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งอะค่ะแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามาครั้งแรกปุ๊บมันจะดีขึ้นเยอะขนาดนี้
อ่า อ้าวจริงเหรอไม่ได้คาดหวังได้ขนาดนี้
จริงค่ะจริง ไม่ได้คาดหวังเลยใช่
เอาล่ะแต่มาแล้วก็รู้สึกว่า ดีขึ้นเหมือนกับแบบว่าเกินความคาดหมายไหม
ใช่เกินความคาดหมายมาก
ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่เพราะว่าไปหลายแขนงไปหลายที่มากแล้วก็แบบไม่ได้ช่วยแบบมากแบบขนาดนี้เรารู้สึกว่ามันถึงจุดจริงมันตรงแล้วแบบมันหายจริง
อืม แล้วหน้าตาสดใสขึ้นด้วยเพราะพี่จะมีคลิปตอนแรกที่ก่อนรักษาแล้วก็หลังรักษาตอนนี้รู้สึกหน้าตาเราสดใสเลือดฝาดดีมากเลย
อืม
ยังไงกลับไปดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ